ขณะนี้ได้เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในย่านธุรกิจสำคัญ เราไปติดตามจากผู้สื่อข่าวภาคสนามกันว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรบ้าง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกำลังอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการปะทะกันระหว่างผู้ชุมนุม โดยในขณะนี้หน่วยงานของกาชาดได้เริ่มปฏิบัติงานเพื่อให้การช่วยเหลือด้านการปฐมพยาบาล และดูแลอาการเจ็บป่วยให้กับผู้เข้าร่วมชุมนุม ซึ่งเป็นการปฏิบัติงานด้านมนุษยธรรม มีการตั้งเต็นท์ในพื้นที่เพื่อเตรียมปฐมพยาบาล และรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ กาชาดคือองค์กรแห่งมนุษยธรรม พร้อมจะช่วยเหลือผู้คนโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ ดำเนินงานตามหลักการกาชาดและทำงานเป็นเครือข่ายเหมือนกันทั่วโลก โดยสภากาชาดไทยเป็นสมาชิกกาชาดสากลด้วยเช่นกันค่ะ คุณผู้ชมคะ จุดสังเกตหน่วยงานของกาชาดในสถานการณ์ปกติ หรือในภาวะเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ คือเครื่องหมายกากบาทสีแดงบนพื้นสีขาว และมีชื่อบอกว่าเป็นกาชาดของประเทศใด ควบคู่ไปกับเครื่องหมาย รวมไปถึงเครื่องแต่งกายของเจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติงาน อาสาสมัคร และเต็นท์ที่ให้ความช่วยเหลือ คุณผู้ชมลองสังเกตดูดีๆ เครื่องหมายกาชาดจะต้องปรากฏอยู่พร้อมชื่อหน่วยงานทุกครั้งนะคะ เพื่อให้สามารถระบุได้ชัดเจนว่าเป็นความช่วยเหลือจากหน่วยงานของกาชาดประเทศใดค่ะ แต่คุณผู้ชมคะ ยังมีอีกหลายกรณีที่เครื่องหมายกาชาดถูกนำไปใช้อย่างไม่ถูกต้องค่ะ เช่นนำเครื่องหมายกาชาดไปติดไว้กับหน่วยปฐมพยาบาลที่ไม่เกี่ยวข้องกับกาชาดหรือการนำไปติดบนยานพาหนะที่ไม่ใช่ของหน่วยกาชาดหรือพาหนะส่วนบุคคล หรือสถานที่ที่ไม่ใช่ของกาชาดเป็นการนำไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตจากกาชาดหรือใช้เครื่องหมายกาชาดในทางที่ผิด ในการชุมนุมประท้วงก็ถือว่าผิดด้วยนะคะ หรือบางครั้งมีการนำเครื่องหมายกาชาดไปใช้เป็นกลลวงเพื่อทำร้ายผู้อื่น นี่ยิ่งถือเป็นความผิดร้ายแรงเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ สถานการณ์ตอนโอ๊ย
โอ้ขณะนี้ได้เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น จากรายงานคาดว่าจะเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงในพื้นที่ เราจะมาติดตามรายงานความคืบหน้า อ่ะสัญญาณภาพมาแล้ว เชิญรายงานต่อเลยครับ
คุณผู้ชมคะ สถานการณ์ตอนนี้ได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรง มีอาคารบางส่วนพังถล่มลงมา ผู้คนหนีตายกันจ้าละวัน ขณะนี้หน่วยงานกู้ชีพจากหลายองค์กรเข้ามาในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วค่ะ รวมทั้งทีมเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครจากองค์กรกาชาดเป็นที่สังเกตได้จากเครื่องหมายกาชาดและชื่อหน่วยงานกาชาดที่ปรากฏอยู่บนเสื้อผ้าของบุคลากรและเต็นท์ปฏิบัติงาน เพราะว่ามีเพียงเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครของกาชาดเท่านั้นค่ะ ที่สามารถใช้เครื่องหมายกากบาทแดงบนพื้นขาวได้ หน่วยงานอื่นไม่มีสิทธิ์ใช้นะคะ นอกจากได้รับอนุญาตจากองค์กรกาชาดหรือสภากาชาดในประเทศต่างๆทั่วโลก ซึ่งเป็นสมาชิกขององค์กรกาชาดสากลเท่านั้นค่ะ จึงเห็นได้ว่ากากบาทแดงบนพื้นขาว ไม่ใช่เครื่องหมายสำหรับการรักษาพยาบาลที่ใครๆ หรือหน่วยงานใดจะนำไปใช้ได้อย่างที่เราเคยเข้าใจค่ะ
ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับ กาชาดคือองค์กรที่มีความเป็นกลาง ไม่เลือกปฏิบัติ และช่วยเหลือผู้คนโดยไม่หวังผลประโยชน์ใด ๆ เครื่องหมายกาชาดเป็นเครื่องหมายแห่งมนุษยธรรม หากมีผู้นำเครื่องหมายกาชาดไปใช้อย่างไม่ถูกต้อง จะทำให้เครื่องหมายกาชาดหมดความน่าเชื่อถือ สุดท้าย เครื่องหมายกาชาดจะไม่สามารถให้การคุ้มครองแก่ผู้ประสบภัย และบุคลากรกาชาดรวมทั้งสถานที่และอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ที่มีไว้เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยอีกต่อไป อีกทั้งยังทำให้เกิดการเข้าใจผิด สร้างความเสื่อมศรัทธาของประชาชนในองค์กรกาชาดด้วย หากคุณผู้ชมต้องการทราบรายละเอียดการใช้เครื่องหมายอย่างถูกต้อง สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.redcross.or.th และแฟนเพจไทย Red Cross พบกับรายการในช่วงหน้าครับ เครื่องหมายกาชาดเพื่อมนุษยธรรม เป็นกลางและไม่เลือกปฏิบัติ